สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้แม่น้อยก็จะเริ่มบรรเลงเพลงครกสาก เอามาพะลืมสากแล้วก็เด้อ นั่งลงแล้วมันขึ้นง่ายยากแค่ไหน มื้อนี้ อ้าย มาแรกแหกหมานนะจ๊ะ ตำวุ้นเส้น ใส่มันแกว ใส่กะปินะคะ ใส่มันแกวค่ะแม่น ใส่พริกแห้งลงไปนะคะ ใส่กระเทียมลงไป หลังจากที่ว่านอนตื่นแล้วเนาะค่ะ เมื่อยเครื่อง ใส่กะปิลงไปนะคะ ตำมันแกวใส่ตีนไก่วุ้นเส้น ใส่กะปินะคะ ส้ม <coughs> ตำมันแกวตีนไก่วุ้นเส้น กะปิ <coughs> ตำพริกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ <coughs> แล้วแต่นะคะ รสชาติ แล้วแต่คุณอยากจะกิน <coughs> โอ้ย กินบักพริก <coughs> ผงนัวนะคะ หรือผงชูรสน้อยหลายแล้วแต่ มะเขือเทศใส่ลงไปค่ะ มันแกวใส่ลงไปเลยนะคะ <coughs> มะนาว จัดให้แล้วนะคะ พี่โอลิเวียที่บอกว่าแม่น้อยไปถึงสวีเดนอย่าลืมตำวุ้นเส้นให้ดูนะคะ ตำแล้วนะคะ วันนี้ รสชาติสุดแท้แต่พี่น้องต้องการ แต่มื้อนี้แม่น้อยใส่เป็นเผ็ดเปรี้ยวหวานตามสไตล์นะคะ ใส่ปลาร้าเข้าไปนิดหน่อยเพื่อความหอม มีกะปิแล้วก็ใส่น้ำปลาแดกหน่อยนึง อย่าฟ้าวใส่หลายนะคะ เดี๋ยวเค็มจะเอาคืนไม่ได้เนาะค่ะ ตำทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ บ่ต้องตำแรงนะคะ เอาแค่โขกๆ เอาแต่พอยั่วๆ นะคะ นี่ค่ะ ตีนไก่นะคะ วุ้นเส้นลวกแล้วนะคะ ขอใส่บ่หมดแล้วกัน เพราะมันสิหลาย มันจะหลายเกิน เดี๋ยวมันกินไม่หมดเนาะ พี่น้องเห็นบ่ พูดแม่น้อยยับครกอีก เพราะว่าซื้อซอง iPad มาใหม่ มันยังกะระดับบ่ค่อยได้นะคะ เอาแค่ยั่วๆ นะคะ ยั่วๆ ก็คือเอาแค่ให้เข้ากัน ไม่ต้องตำอะไรแรงมากมายนะคะ วันนี้สีสันอาจจะไม่น่ากิน เพราะว่าเฮาขาดผักขาดทุกอย่าง แม่น้อยค้นตู้นะคะ มื้อนี้ค้นตู้มาเฮ็ดกิน ซิมก่อนนะคะ หอมกะปิคักแน่ เติมปลาแดกอีกนิดเดียว สุดยอด เสร็จสิ้น อลังการงานสร้าง คันมีผักใส่นำคือสิแซ่บ บ่มีผักนะคะ เอาตามความพร้อมตอนนี้ก่อนเนาะ ยังบ่ได้ไปซื้อกับข้าวนะคะ เดี๋ยวตักให้ดู หอมหอมกะปิ ตำแบบสูตรของเมืองลาวเนาะค่ะ เดี๋ยวเขี่ยให้ดูนะคะ จัดหน้าตาหน่อยนิดนึงนะคะ มาแล้ว ไปเบิ่งกัน เราไปดูกัน ตาแซ่บปะคะ ตำมันแกว <coughs> ตำมันแกวไส่กะปิ ตรีนไก่วุ้นเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะกินให้เบิ่งนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ